ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับครูเปาเรารักรถนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาชม รถทางเสียเมืองอ่างนะครับ เสียเมืองอ่างครับ นี่รถเล่าครับนี่ เนี่ยเบิ่งกับโอ้เหลี่ยมครับได้ครับนี่ มันเว็บ ออกไม่ครับออกไม่ นะครับเป็นรถที่พี่เขาได้มาใหม่นะครับตอนนี้ก็ ขัดสีสวีวันนะครับ พามาดูกระจกครับกระจก นะครับนะคิดว่าน่าจะเป็นการ ซูมกระจกนะครับ Made in Japan ว่าซั่นว่า นะครับบานสไลด์นะครับบานสไลด์นะครับมองไกลๆก็จะเห็นบานสไลด์ สไลด์ก็คือสไลด์ออกสไลด์เข้าครับพี่น้อง กินลมส้มวิวครับ อันนี้ก็อ้อมมาด้านหลังนะครับอ้อมมาด้านหลังก็จะเป็น โตโยต้านะครับรุ่นนี้คือLN 65นะครับ LN 65นี่เป็นโฉมฮีโร่นะครับโฉมฮีโร่นี้ จะก่อนตัว106นะครับ โฉมฮีโร่ครับ แต่ว่าเป็นขับเคลื่อน4ล้อคานแข็งนะครับ เป็นคานแข็งนะครับ โฉมกลางนะครับก่อน106ครับนี่เป็น4ประตูนะครับ คันนี้ก็ ขัดสีสวีวันนะครับ ออกให้ใสเกลี้ยงนะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเรียบร้อยนะครับ สูงดีครับสูงดีนะครับ มีกระจกมองข้างนี่จะอยู่ตรงแก้มนะครับกระจกมองข้างจะอยู่ตรงแก้ม นะครับอันนี้กระจังหน้านี่6ช่องนะครับเขาเรียก6ช่อง เป็นโฉมฮีโร่ครับพี่น้อง นะครับเป็นโฉมฮีโร่นะครับเบิ้งไฟนะเบิ้งไฟกับเหลี่ยมๆตาไฟ นะครับโอ้งามคักผมว่า นะครับอยากได้น้ำเพิ่นอยู่ครับแต่บ่มีเงินซื้อคือเพิ่นดอกเสียเมืองอ่าง นะครับท่านประธานเพิ่นซื้อมานะครับ เข้าไปข้างในเบิ่งกันหน้าพี่น้องบ้านในเปียงใน ครับนี่แหละครับแผงประตูแต่ว่ากับมือหมุนนะครับรุ่นเก่าต้องมือหมุนครับ นี่มีผู้บ่เขา <laughs> ผู้ขอความช่วยเหลือบ่ครับ ครับนี่ครับโอ้ทางในก็สะอาดสะอ้านโอ้ยมาสร้างแตกต่างกับรถอีขาวคู่เป่าเด้บัดนี้ นี่แหละครับรถ ผู้ดีเพิ่นก็เป็นจังซั่นล่ะครับสะอาดสะอ้านครับเบาะกระได นะครับ นี่ครับนี่เปิดเข้ามาประตูหลังก็โอ้สะอาดสะอ้านคือกันครับนี่ ครับมีบ่องนั่งพร้อมได้พี่น้องเป็นจังโซฟายาวๆไปนี่ครับนี่ โอ้กว้างขวางครับนี่แหละครับอันขวามือแนมเบิ่งครับเป็นบานสไลด์ อันนี้ไฮลัก 4 wheel drive 2.4นะครับแต่ว่าเครื่องตัวนี้เป็น2,500เทอร์โบนะครับเป็น 2LT ครับ มีเพลงให้ฟังพร้อมไหมพี่น้องขั้นเกียร์กับ2อันนะครับคือกันกับ106เนี่ยนะมีแลนมิเตอร์พร้อม นะครับ อันจุดบุหรี่พร้อม สูบบ่สูบเขาก็แถมมาละครับ รุ่นนี้ นะครับหม่องที่เด็ดครับบานหม่องที่เด็ดนะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องที่เด็ดจักหน่อย สังเกตนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนก็ได้ครับ มีไฟส่องแผนที่นะครับ ครับเบิ่ง นานครับไฟส่องแผนที่ นะครับ ปิดเปิดได้สบายนะครับ ของผมก็ติดอยู่ครับ106ก็ติดอยู่แต่ว่าติดพอพุมพู <laughs> อันนี้เป็นแบบหรูหราเลยครับเบิ่งเบาะเพิ่นที่แหละครับ นี่แหละครับภายในก็สะอาดโอโถงครับบันไดก็งามนะครับบันไดก็งามเอาเจ้าหน้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งรีวิวการขับแล้วครับอันนี้รีวิวภายนอกก่อนขอบคุณหลายๆครับ